สวัสดีเพื่อนทุกคน ขอเชิญทุกคนมาร่วมฟังผมพูดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส ตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบัน ว่าฝรั่งเศสดำรงชีวิตมายาวนานแค่ไหน มีชื่อเสียงโด่งดังขนาดไหน และทั้งข้อดีข้อเสียของประเทศนี้เป็นอย่างไร เรามาฟังไปด้วยกัน
ประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสตั้งแต่กำเนิดจนมีอำนาจขยายอาณานิคมไปถึงเอเชีย 1. จุดเริ่มต้นของประเทศฝรั่งเศส ต้นกำเนิดของฝรั่งเศสมาจากชนเผ่าชาวกอลหรือชาวเซลติกที่อาศัยอยู่ในดินแดนซึ่งต่อมาถูกเรียกว่ากอลซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของฝรั่งเศสในปัจจุบัน 51 ปีก่อนคริสตศักราช จักรวรรดิโรมันนำโดยจูเลียสซีซ่าร์พิชิตดินแดนกอลทั้งหมดทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมัน หลังจักรวรรดิโรมันล่มสลายในปีคศ 476 ชนเผ่าแฟรงก์ซึ่งเป็นชนเผ่าเยอรมนิกเข้ามาปกครอง และชื่อฝรั่งเศสมาจากชื่อชนเผ่านี้แฟรงก์คศ 496 พระเจ้าโคลวิสที่ 1 กษัตริย์แห่งแฟรงก์หันมานับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก วางรากฐานให้เกิดความเป็นเอกภาพของชาติ คศ 843 สนธิสัญญาแวร์เดิน แบ่งจักรวรรดิแคโรลังเจียน ออกเป็นหลายส่วน โดยเวสต์ฟรานเซีย คือดินแดนที่จะพัฒนาเป็นฝรั่งเศสในเวลาต่อมา 3 พฤษภาคม คศ 1987 ฮิวแคเปตขึ้นครองราชย์เริ่มราชวงศ์แคเปตนับเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของประเทศฝรั่งเศสที่มีระบอบกษัตริย์ และระบบการปกครองของตนเองยาวนานจนถึงปีคศ 1792 2. การทำสงครามและการสร้างกฎหมาย ความเป็นเอกภาพของชาติ ฝรั่งเศสเริ่มเป็นรัฐที่มีความเข้มแข็งระหว่างช่วงคริสตศตวรรษที่ 14 ถึง 15 โดยเฉพาะหลังสงครามร้อยปี Hundred Years War คศ 1337 ถึง 1453 กับอังกฤษ ซึ่งช่วยเสริมความเป็นชาติเดียวกัน สงครามและการเปลี่ยนแปลงการปกครอง การปฏิวัติฝรั่งเศสเริ่มเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม คศ 1789 โค่นล้มพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 และก่อตั้งสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่ 1 ในปี คศ 1792 ช่วงนี้มีการประกาศปฏิญญาสิทธิมนุษยชนและพลเมือง และยกเลิกระบอบกษัตริย์ นโปเลียนโบนาปาร์ตขึ้นสู่อำนาจในปี คศ 1799 และสร้างประมวลกฎหมายแพ่งนโปเลียน ซึ่งยังคงมีอิทธิพล และถูกใช้เป็นพื้นฐานของกฎหมายในหลายประเทศทั่วโลก ความเข้มแข็งในยุคนโปเลียนทำให้ฝรั่งเศสมีศักยภาพในการขยายอาณานิคมไปทั่วโลก 3. ฝรั่งเศสขยายอำนาจปกครองดินแดนและเข้าสู่เอเชีย อาณานิคมชุดแรก เริ่มตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 17 ฝรั่งเศสออกไปยึดครองดินแดนในอเมริกา แอฟริกา และเอเชีย อินโดจีนฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเริ่มเข้ามาในเวียดนามปีคศ 1858 หลังจากนั้นชนะสงคราม และยึดโคชินจินในปีคศ 1862 ต่อมาได้ขยายอำนาจปกครองลาวและกัมพูชาในปีคศ 1893 ช่วงเวลาครองเอเชีย ฝรั่งเศสมีอำนาจสูงสุดในภูมิภาค ระหว่างคศ 1858 ถึง 1945 และยังคงมีบางพื้นที่จนถึงปีคศ 1954 เมื่อเวียดนามได้รับเอกราช ตารางเหตุการณ์สำคัญ ปีหรือวันที่ เหตุการณ์ 51 ปีก่อนคริสตศักราช จักรวรรดิโรมันพิชิตกอล คศ 496 พระเจ้าโคลวิสที่ 1 หันมานับถือศาสนาคริสต์แคทอลิก คศ 843 กำเนิดเวสต์ฟรานเซีย สนธิสัญญาแวร์เดิน 3 พฤษภาคม คศ 1987 ฮิวแคเปตขึ้นครองราชย์ เริ่มราชวงศ์แคเปต คศ 1337 ถึง 1453 สงครามร้อยปีกับอังกฤษ 14 กรกฎาคม คศ 1789 การปฏิวัติฝรั่งเศสเริ่มต้น 22 กันยายน คศ 1792 ก่อตั้งสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่ 1 ยกเลิกระบอบกษัตริย์ คศ 1799 นโปเลียนโบนาปาร์ตขึ้นสู่อำนาจ คศ 1858 ฝรั่งเศสเริ่มเข้ายึดครองเวียดนาม คศ 1893 ฝรั่งเศสครองลาวและกัมพูชา คศ 1914 ถึง 1918 สงครามโลกครั้งที่ 1 คศ 1939 ถึง 1945 สงครามโลกครั้งที่ 2
หลายประเทศทั่วโลกยังคงใช้ หรือได้รับอิทธิพลอย่างมากจากกฎหมายฝรั่งเศส Napoleonic Code ซึ่งจัดทำขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1804 โดยนโปเลียนโบนาปาร์ต กฎหมายฉบับนี้ถือเป็นหนึ่งในกฎหมายสมัยใหม่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ 1. กฎหมายฝรั่งเศสใช้ควบคุมเรื่องใดบ้าง Napoleonic Code เป็นระบบกฎหมายแพ่ง Civil Law System ไม่ใช่ Common Law แบบอังกฤษ โดยควบคุมเรื่องสำคัญดังนี้ สิทธิของประชาชน Civil Rights เช่น การสมรส การหย่า ครอบครัว มรดก การพาณิชย์และทรัพย์สิน การซื้อขายสินค้า ที่ดิน และสัญญาต่างๆ การบริหารราชการและท้องถิ่น กฎหมายควบคุมการปกครองในเมือง การวางระบบระเบียบท้องถิ่น การพิจารณาคดีใช้ตัวบทกฎหมายเป็นมาตรฐานสำหรับการตัดสินทุกกรณี ความเสมอภาคภายใต้กฎหมาย ไม่มีบุคคลใดมีสิทธิเหนือกว่าผู้อื่นเพียงเพราะเป็นชนชั้นสูงหรือกษัตริย์ การแยกศาสนากับรัฐ กฎหมายกำหนดให้ศาสนาไม่มีอำนาจโดยตรงต่อการปกครอง การคุ้มครองทรัพย์สิน มีกฎหมายชัดเจนว่าใครเป็นเจ้าของที่ดิน บ้าน หรือเงิน แม้จะผ่านมา 221 ปี คริสต์ศักราช 1804 ถึง 2025 กฎหมายแพ่งฝรั่งเศสยังคงเป็นรากฐานสำคัญของระบบกฎหมายในหลายประเทศทั่วโลก โดยประเทศที่รับไปใช้มักจะมีการปรับแก้บางส่วน แต่โครงสร้างหลักยังคงเป็นแบบฝรั่งเศส
ช่วงเวลาฝรั่งเศสปกครองและการบริหาร เริ่มตั้งแต่ปีคศ 1893 ถึง 1953 ประมาณ 60 ปี ลาวอยู่ในฐานะประเทศรัฐในอารักขาของฝรั่งเศส โดยฝรั่งเศสมี Resident Superior เป็นผู้มีอำนาจจริงในการปกครอง ส่วนกษัตริย์ลาวในหลวงหลวงพระบาง มีเพียงสถานะเชิงสัญลักษณ์ 2. ลาวก่อนฝรั่งเศสเข้ามา ประเทศลาวก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคศ 1353 อาณาจักรล้านช้าง และต่อมามีการแตกออกเป็นหลายอาณาจักรก่อนจะเข้าสู่การควบคุมของฝรั่งเศส 3. ฝรั่งเศสปกครองในเอเชีย ฝรั่งเศสปกครองเวียดนาม เริ่มปี 1858 กัมพูชา 1863 และลาว 1893 ส่วนไทยและจีนไม่เคยอยู่ภายใต้การปกครองโดยตรงของฝรั่งเศส 4. ข้าหลวงฝรั่งเศสในลาว มีตำแหน่งเรียกว่า Resident Superior ตัวอย่างเช่น อัลกุสปาวี 5. ผลกระทบต่อชาวลาว ฝรั่งเศสเก็บภาษีหนัก บังคับใช้แรงงาน และปกครองอย่างเข้มงวด จนเกิดขบวนการต่อต้าน ลาวอิสระ 6. การต่อต้านและการสนับสนุน ขบวนการลาวอิสระ คศ 1945 ถึง 1946 ขบวนการประเทศลาว ปาเทศลาว คศ 1950 ถึง 1954 ได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามเหนือ เวียดหมิน การช่วยเหลือส่วนใหญ่จากฝ่ายซ้ายและเวียดนาม 7. ภาษีและจำนวนผู้เสียชีวิต มีการเก็บภาษีหนัก บังคับแรงงาน แต่ไม่มีบันทึกชัดเจนเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิต 8. เหตุผลที่ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ในลาว สงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นเข้ายึดครองในปี 1945 ทำให้ฝรั่งเศสอ่อนแอ ชาวลาวมีความรักชาติและลุกขึ้นต่อต้านลาวอิสระ กระแสเอกราชทั่วโลก การสนับสนุนจากเวียดหมินในเวียดนาม ฝรั่งเศสแพ้เวียดนามที่เดียนเบียนฟูในปี 1954 และการประชุมเจนีวาบังคับให้ถอนตัว 9. หลังฝรั่งเศสแพ้ หลังได้เอกราชลาวยังคงมีสถาบันกษัตริย์อยู่ และฝรั่งเศสไม่ได้ถูกทำร้ายหรือปราบปรามรุนแรง เพียงแค่ค่อยๆ ถอนเจ้าหน้าที่ออกไป 10. หลังจากนั้น เกิดความขัดแย้งระหว่างฝ่ายกษัตริย์กับขบวนการลาวอิสระ ปาเทศลาว จนปี 1975 ประเทศลาวชนะ และสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ลาว PDR ซึ่งคงอยู่จนถึงปัจจุบัน
ประธานาธิบดีคนปัจจุบันของฝรั่งเศส คนปัจจุบันคือเอ็มมานูเอล มาครอง เขาดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 2017 และได้รับเลือกอีกครั้งในปี
22 เกิดวันที่ 21 ธันวาคม 1997 ที่เมืองอาเมียนส์ จังหวัดซอม ภูมิภาคโอเดอฟรองซ์ ประเทศฝรั่งเศส ประวัติครอบครัวและพี่น้อง เขาเป็นบุตรชายของฟรองซัวส์โนเกส แพทย์ และจองมิเชล มาครอง นักวิชาการด้านสมอง มีพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ ลอเรนซ์ มาครอง พี่ชายเกิดปี 1979 เป็นแพทย์รังสีวิทยา เอสเตล มาครอง น้องสาว เกิดปี 1982 เป็นแพทย์ไต มีลูกคนอื่นหรือพี่น้องที่เสียชีวิตตอนเด็กไม่พบข้อมูล สถานะทางเศรษฐกิจครอบครัว พ่อแม่เรียนสูงและทำงานดี ไม่ถือว่าครอบครัวยากจน การศึกษาในวัยเด็กถึงวัยหนุ่ม เรียนเปียโนที่ Amiens Conservatory ศึกษาปรัชญาที่ University Paris X Nanterre เรียนต่อ Master of Public Affairs MPA ที่ Sciences Po สำเร็จการศึกษาจาก École Nationale d'Administration ENA ปี 2004 ความสำเร็จและรายได้ไม่ได้มาจากครอบครัวร่ำรวยแต่ประสบความสำเร็จจากความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์และงานราชการ ก่อตั้งพรรคอองมาร์ชหรือเรเนซองส์ในปี 2016 บทบาทและผลงานในปัจจุบัน มีบทบาทในเวทีโลก โดยเฉพาะสนับสนุนยูเครน และเสริมความร่วมมือ EU และนาโต มีส่วนร่วมในโครงการสหประชาชาติในกาซา ปรับความสัมพันธ์กับประเทศอื่นเช่น UK และจัด AI Summit ที่ปารีสปี 2025 วัยเมื่อเริ่มดำรงตำแหน่ง ตอนเริ่มดำรงตำแหน่งปี 2017 อายุ 39 ปี เป็นประธานาธิบดีที่อายุน้อยที่สุดของฝรั่งเศสตั้งแต่นโปเลียน 3 ชีวิตสมรส แต่งงานกับบริจิตมาครองปี 2007 ขณะนั้นเขาอายุ 29 ปี บริจิตอายุประมาณ 53 ปี ปัจจุบันปี 2025 อยู่ด้วยกันกว่า 18-19 ปี เงินเดือนและการทำงานไม่มีข้อมูลรายวันชัดเจน เงินเดือนมาจากงบประมาณรัฐบาล งานสำคัญคือการบริหารประเทศ การสื่อสารและการตัดสินใจ ระยะเวลาการทำงานในราชการ รองเลขาธิการที่เอลิเซ่ปี 2012 รัฐมนตรีเศรษฐกิจปี 2014 ถึง 2016 ประธานาธิบดีตั้งแต่ 2017 ถึงปัจจุบัน 2025 รวมทั้งสิ้นประมาณ 8 ปีในตำแหน่งประธานาธิบดี สรุปสั้น ประธานาธิบดีปัจจุบันมาครอง ครอบครัวพ่อแม่เรียนสูง พี่น้องสองคนไม่ยากจน การศึกษา Philosophy Sciences Po ENA ความสามารถ ฉลาด แม้ไม่รวย ผลงานเด่น บทบาทในระดับโลก EU NATO UN AI Summit วัยน้อยที่สุดในการดำรงตำแหน่ง แต่งงานปี 2007 ทำงานราชการหลายปี เพื่อนทุกคนครับ เรามาร่วมฟังประวัติศาสตร์ของประเทศฝรั่งเศสกันจนจบแล้ว ข้อดีข้อเสียก็ได้ทราบครบทุกอย่างแล้ว ทุกคนเตรียมตัวรอฟังเรื่องราวใหม่ๆ ในครั้งต่อไปได้เลย